สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เป็นการดูดวงในช่วงปีหน้าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนโสด คนมีคู่ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปีหน้าปีพ.ศ. 2564 ชาวพิจิกความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าอย่างที่ เรียนไว้นะคะว่าอย่างที่แจ้งไว้ทุกคลิปว่านี่ก็ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีเป็น general reading นะคะ เป็นพลังงานรวม อาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็นไวเบอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อน ขอดูความรักของคนโสดหน่อยค่ะว่าคนโสดชาวพิจิกคะปีหน้านี้ความรักของพวกคุณ จะเป็นอย่างไรบ้าง Emperor 6 เหรียญ Queen ดาบ อัศวินถือถ้วย The Devil แล้วก็เด็กถือเหรียญนั่นว่าปีหน้าคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ตรงใจ ได้เจอคนตรงสเปค ได้เจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่ามันใช่ นะคะ ได้เจอคนที่ เข้ามาคุย เข้ามาจีบ หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักนะคะ เป็นคนที่ มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณก่อนด้วยนะคะ เป็นฝ่ายเข้ามาหาเรา เป็นฝ่ายเข้ามาจีบเรา หรือเป็นฝ่ายอยากที่จะรู้จักกับเรานะคะ ในขณะที่ตัวเราอะนะคะ ค่อนข้างที่จะระวังตัว ค่อนข้างที่จะระแวงพอสมควรว่าเขามาแบบไหน มาดีมาร้าย มาโอเคหรือเปล่านะคะ แล้วขอดู เขารู้สึกยังไงอะค่ะที่เข้ามาหาเรา อยากให้รู้ว่าเขาเข้ามา เพราะความรู้สึกว่าชอบนะ เขาชอบคุณจริงๆ อยากจะศึกษา อยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ จริงอยู่ว่าอาจจะยังเป็นการเพิ่งทำความรู้จักกัน แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้มาหลอก ไม่ได้มา คิดว่าจะมาประเดี๋ยวประดาว คือ พยายามที่จะทำความรู้จักอะตั้งใจที่จะเข้ามาจีบ ตั้งใจที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณจริงๆนะคะ อยากรู้จักตัวตนของคุณจริงๆ แล้ว มันจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์เนี้ย แอนอยากให้คุณลองเปิดใจดูค่ะ อยากให้คุณลองเปิดใจให้เขาดูปีหน้านี้นะคะ ไม่อยากจะให้กลัวหรือว่าไม่อยากจะให้ อยู่กับ ไม่อยากให้อยู่หลังกำแพงของตัวเองนะคะ อยากให้ลองเปิดใจ อยากให้ลองให้โอกาสตัวเองได้ออกมาจากกำแพงตรงนั้นนะคะ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐาน หรือค่อนข้างที่จะมีกำแพงของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเคยเจ็บมาหรือเปล่า เคยเสียใจมาหรือเปล่านะคะ แต่ในปีหน้านี้คนโสดคะมีโอกาสจริงๆ ที่จะมีคนเข้ามา ถามว่าคนคนนั้นเขามีลักษณะยังไง คนคนนั้นเป็นใครอ่ะ เป็นคนที่คุณไม่เคยพบมาก่อนนะคะ เป็นคนใหม่ๆในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยเจอกัน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จะมารู้จักกันในปีหน้านี้แหละนะคะ และเป็นคนที่ แอนมองว่ามีเหตุที่จะให้รู้จัก นะคะ มีเหตุที่จะให้รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือว่า ธุรกิจหรือใดๆ คือ มันไม่ใช่การบังเอิญเดินไปแล้ว ชนกัน หรือว่าเดินไปแล้วก็แบบ หันมาเลี้ยวตรงมุมตึกแล้วเจอหน้ากันแล้วปิ๊งกันไม่ใช่นะคะ เป็นคนใหม่ๆที่คุณจะได้ไปรู้จักเขา อาจจะเป็น ย้ายงานมาใหม่ หรือว่าคุณย้ายงานไปใหม่ หรือว่าเขาย้ายมาอยู่ข้างบ้านเราอยู่ดีๆก็ข้างบ้านเราขายบ้านแล้วก็มีคนใหม่เข้ามา หรือว่า เขาจะเป็นคนที่ มีเรื่องให้ต้องมาติดต่อเป็นธุระปะปังกับเราอะนะคะ เป็นคนใหม่ๆที่เราจะได้เจอนะคะ และแน่นอนว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ หมายถึงว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ มีครอบครัวก็ได้ มีประวัติความรักที่อาจจะไม่ค่อยโอเคนักก็ได้ หรือว่า เขาอาจจะ เพิ่งเลิกกับแฟน เพิ่งเลิกกับสามี เพิ่งเลิกกับภรรยา นะคะ เพิ่งโสดมานะคะ แต่แอนมองว่าคนคนนี้คือโสดนะคะ แล้วพอมาเจอคุณน่ะ คืออยากรู้จักจริงๆนะคะ ไม่ได้มีประสงค์อื่น ประสงค์ร้าย หรือว่าไม่ได้มีความแอบแฝงอะไรเลย นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณสามารถหาคำตอบ คุณสามารถหาคำตอบจากความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ค่อยๆคบ ค่อยๆคุย อย่างที่แอนบอกว่า ไม่อยากจะให้คุณปิดใจ ไม่อยากจะให้คุณ อยู่กับกำแพงหรือว่าอยู่กับอะไรเก่าๆนะคะ หรือว่าอยู่กับความรู้สึกเก่าๆประสบการณ์เดิมๆนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ และคุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่คุณตามหาความรักในแบบที่คุณรอคอยมาตลอด เส้นชัยที่คุณคาดหวังในความรักครั้งนี้อาจจะอยู่ที่คนคนนี้ก็เป็นได้นะคะ คนโสด เพราะฉะนั้นนะคะชาวคนโสดชาวพิจิกแนะนำให้เปิดใจนะคะ เปิดใจนิดนึงถ้ามีคนเข้ามานะคะ ลองคุยดูไม่เสียหายอย่างที่แอนเคยบอกไว้นะคะ ระวังแต่อย่าระแวงนะ ทีนี้มาถึงคนพิจิกค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ คนคุย อย่าลืมว่านี่ก็ยังเป็นดวงทั่วไปนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ หรือมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตของคุณก็เกิดขึ้นได้ ขอดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิกค่ะ แนวโน้มจะเป็นยังไงในปีหน้า ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ คุณคิดถึงเขา แต่เขาคิดถึงอีกคน แอนมองว่าคนที่คุณดีลอยู่คุยอยู่เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ดีลกับเราแค่คนเดียว นะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือมีคนอื่นคุยอยู่ เขาอาจจะเพิ่งมีข่าวดีในบ้านเกิดขึ้น อย่างเช่น เขา เพิ่งมีลูก หรือว่าเพิ่ง ตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือมั่นหมาย ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของการที่ตัวคุณน่ะ นะคะ ข่าวดีของเขาเป็นข่าวร้ายของเราอะนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ย เรื่องนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหา มีปากเสียงทะเลาะกับเขาพอสมควร และมันจะเป็นเหตุให้คุณน่ะ ตัดสินใจที่จะ move on ในปีหน้า เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่อะค่ะ เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันที่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องที่ถึงกับว่าทำให้คุณเนี่ย move on ออกมาได้เลย หลังจากที่คุณพยายามมานานอาจจะทำไม่เคยได้ แต่ชนวนครั้งเนี้ยจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณตัดขาดเขาแล้วก็ก้าวออกมาได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรคะชาวพิจิก เขารู้สึกดีกับคุณนะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่ดี แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีหลักเกณฑ์ของเขา มีวิธีคิดของเขา และเขาก็จะเชื่อในความคิดของตัวเองว่าถ้า เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองผิดด้วยนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าก็ได้แค่นี้ แต่เขาทำดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แอนมองว่าคนคนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขา ในความคิดของเขาอะเหมือนกับคิดเข้าข้างตัวเองหน่อยๆว่า ก็รู้สึกดีก็ชอบนะแต่ก็มาเจอกันทีหลังให้ทำยังไงเจอกันช้าไปนะคะจะให้ทิ้งฝั่งนั้นก็ทิ้งไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบหรืออะไรแบบนี้เขาจะพยายามคิดในมุมที่ตัวเขาสบายใจคิดในมุมที่ตัวเขาไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะแล้วคาดหวังให้เราเข้าใจในความคิดของเขาตรงนั้นนะคะแต่ทีนี้ถ้าเรารับไม่ได้นะคะถ้าเรารับไม่ได้แอนมองว่า คนคนนี้ เขาจะไม่มีความพยายามขนาดนั้นในการที่จะรั้งเราไว้ในชีวิตนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ ถ้าคุณอยู่ต่อนะคะถ้าคุณอยู่ต่อ มันก็จะเป็น ในรูปแบบที่ฝืนหรือพยายามไม่ใช่แค่ตัวเราตัวเขาด้วย นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีเหตุผลของเขามีความคิดของเขานะคะแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง ความรู้สึกที่เขามีต่อเรามันไม่ได้มากถึงขนาดที่จะทิ้งทุกอย่างมาเพื่อเราได้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าปีหน้านี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคุณยังอยากจะสู้ต่อนะคะก็เป็นคุณที่จะต้องลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเขาให้ทำใจตรงนี้ไว้นะคะแต่ถ้าคิดจะ move on นะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นและเป็นโอกาสอันดีที่ถ้าคุณสามารถตัดใจได้ ถ้าคุณคิดให้มันเป็นเหตุเป็นผล เข้าไว้ มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณออกมาหรือว่าถอยออกมาหรือว่า จบความสัมพันธ์นี้ได้นะคะในปีหน้านี้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะเองก็อยากจะให้ชาวพิจิกมอง ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่าหลายๆ ครั้งนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่คุณออกมาไม่ได้นะคะขอให้รู้ว่าโอกาสมันใกล้เข้ามาแล้วแต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีนักหรอกนะคะอย่างที่แอนบอกไป Step out of your comfort zone นะคะ หลายๆ ครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถอยจากเขาไม่ได้อะ ขาดเขาไม่ได้ ออกมาไม่ได้อยากเลิกนะพยายามหลายทีแล้วเลิกไม่ได้ นะคะเพราะว่าอยากจะมีเขาไว้เพราะว่ากลัวว่าถ้าเลิกกันไปกลัวอยู่ไม่ได้หรือกลัวไม่ได้เจอใครที่เรารักได้มากเท่าเขาหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะขอให้คุณถามใจตัวเองดีๆนะคะว่าคุณยึดเขาเอาไว้แบบเนี้ย ตกลงมันสุขหรือมันทุกข์ จำเป็นที่จะต้องมีเขาแค่ไหนไม่มีเขาอยู่ไม่ได้จริงๆหรือเปล่าและถ้าไม่มีเขาอนาคตข้างหน้ามันจะแย่กว่านี้จริงหรือเปล่านะคะลองคุยกับตัวเองลองถามตัวเองดีๆชาวพิจิกคะอย่างที่บอกว่าใครที่อยาก move on ปีหน้ามีโอกาสแล้วนะคะและก็หวังว่าคุณจะใช้โอกาสนั้นให้เกิดประโยชน์แก่ตัวคุณให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ชาวพิจิกค่ะ คนมีคู่ชาวพิจิกความรักของพวกคุณในปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมนะคะว่านี่ก็เป็นดวงทั่วไปนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะไม่ใช่ชีวิตของคุณหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะ เปิดมาด้วยไพ่ Five of Cups ค่ะ ตามด้วย Judgment Queen ถ้วย High Priestess แล้วก็ 5 ดาบ แล้วก็ 9 ดาบ ไม่ชอบอ่านไพ่ในลักษณะนี้เลยอะแต่ว่าโอเคในปีหน้านะคะ ถ้าคนมีคู่นะคะ ถ้าคู่ไหนที่อาจจะตอนนี้อาจจะเจออยู่นะคะ ประสบปัญหาอยู่ในเรื่องของรักสามเศร้า นะคะ อยากให้รู้ว่า ในปีหน้านี้มันจะจบไม่สวย ยิ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายปันใจ หรือยิ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ มีอีกคนนะคะ หรือแม้แต่เป็นเขาอาจจะเป็นเขาเนี่ยนะคะ อยากให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนมันถึงเวลาที่ต้องชดใช้อะค่ะ ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะไม่ให้ความสุขนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกนอกใจหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ย ทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะ อยากให้รู้ว่าถ้าเขาตัดสินใจไปเพื่อที่จะเจอใครที่มันดีกว่านะคะ หรือเขาไปด้วยความรู้สึกว่ามันดีกว่า หรือตอนนี้เขาอาจจะถอยออกจากคุณแล้วก็ได้นะ ณ เวลาเนี้ยคุณกับเขาอาจจะมีปัญหานี้แล้วแหละ และทีเนี้ยปีหน้าเนี้ยนะคะ ผลที่เขาได้มันจะไม่ค่อย work นะคะ มันจะไม่ค่อย work ทางที่เขาเลือกไปมันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้รุ่ง มันไม่ได้ดีแบบที่เขาคิด และมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ เขาจะได้รับผลที่เขาทำและเห็นไหม เขาหาทางที่จะกลับมา ทีนี้เนี่ยนะคะ คู่รักคู่ไหนที่มีปัญหากัน นะคะ คู่รักคู่ไหนที่มีปัญหากันในเรื่องนี้นะคะ แยกทางกันหรือว่าถอยห่างจากกันมาแล้วไปแล้วนะคะ อยากให้รู้ว่าเขาอะรอคอยโอกาสที่จะได้กลับมานะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางที่เขาก้าวไปอะมันไม่ได้ work หรือมันไม่ได้เป็นไปได้อย่างที่ใจเขาคิดนะคะ มันไม่ได้พาเขาไปในทิศทางที่ดี Wheel of Fortune ตามด้วย8ดาบ คือ มันไม่ได้ อนาคตที่เขารออ่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่ดี มันไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่แบบ เฮ้ย ไปเจอคนใหม่แล้วมันจะต้อง work กว่านี้ มันจะต้องดีกว่านี้ มันจะต้องแบบโอเคกว่านี้ ปรากฏว่าไปเจอคนใหม่ปุ๊บ ทุกอย่างมันแย่ มันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด ทีนี้เนี่ยพอจะหวนกลับมาหาเรา ก็เหมือนกับ เอ๊ะ สายไปแล้วหรือเปล่าวะ แบบเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ตอนนี้ในหัวเขาอะเต็มไปด้วยความคิดว่าจะทำยังไง จะทำยังไง จะทำยังไง หาวิธีไหนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้อีก แอบส่องแอบดูอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงจะคุณอาจจะรู้สึกว่าภายนอกเขานิ่งๆใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วอะ เขาแบบพยายามสืบส่องเรื่องราวของคุณอยู่ตลอดเวลาน่ะนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงคะเห็นแล้วล่ะว่าเขาจะพยายามกลับมา อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะว่าคุณจะคิดแบบไหน คุณจะให้โอกาสเขาได้ไหม นะคะ ตัวเขาน่ะ พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองนะ พร้อมที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารู้สึกผิดแล้วนะ คิดได้แล้ว สำนึกแล้วจริงๆ อยากจะกลับมาหาเราจริงๆ แต่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณน่ะ ยังพร้อมที่จะกลับไปหาเขาไหม หรือตัวคุณน่ะอยากที่จะ move on แล้ว อยากที่จะไปข้างหน้าแล้ว อยากที่จะจบปัญหานี้จริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นครั้งที่ 5 6 7 แล้วก็ได้สำหรับบางคนนะคะ กับคนที่มาฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าทำไมแค่นี้ให้โอกาสกันไม่ได้ หรือจะกลับไปทำไมโง่หรือเปล่า บางเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา เราเป็นแค่คนนอกมองเข้าไป ทุกอย่างมันง่ายหมดที่จะตัดสิน เพราะว่าไม่ว่าจะทุกข์จะสุขเราไม่มีผลกระทบ แต่พอเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น หรือถ้าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆอ่ะ นั่นแหละนะคะ นั่นแหละมันถึงจะยาก ก็ชาวพิจิกที่มีคู่นะคะ ก็โอเค ถ้ามันต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะคะ แล้วถึงเวลาที่เขากลับมาจริงๆนะคะ เป็นตัวคุณแล้วนะคะ ที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะ อยากให้รู้ว่า ที่ผ่านมาไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนเสียใจแค่ไหนนะคะ ถึงเวลาที่พอเขากลับมาแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คำตอบที่คุณเคยรอคอย คุณอาจจะอยากเคยถามเขามากมายหลายคำถาม หรือสุดท้ายแล้วพอเห็นหน้าเขาปุ๊บ คุณอาจจะไม่อยากถามคำถามพวกนั้นแล้วก็ได้ คุณอาจจะมีคำตอบขึ้นมาในใจทันทีเลย ไม่ได้กลับมาเจอกันอีกว่าอยากจะไปต่อไหม หรืออยากจะจบแล้ว หรือที่ผ่านมา อ้าว เราไม่ได้เสียใจแล้วนี่ เราไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนี่ หรือนี่ไงคนที่เราคิดถึงมาตลอด ในที่สุดเขากลับมา มันเป็นสองทางนะคะ และ ไม่มีใครเลือกแทนเราได้หรอกนะคะ อยู่ที่เราแต่ละคนนะคะ ว่ามีเหตุผลของตัวเองแบบไหน เรื่องราว สตอรี่ของพวกคุณนะคะ ตัดสินใจกันให้ดีๆนะคะ ชาวพิจิกยึดความสุขของคุณเป็นที่ตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนอย่าให้ตัวเองต้องเสียใจทีหลังนะคะ โอเค ครบแล้วทั้ง3สถานะชาวพิจิกคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ